คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะในช anel ของ Chip Smith ครับผมหลังจากที่ ไปในรอบเที่ยงมาแล้วนะทุกคนนะกับไอ ไออียิปต์บุ๊กนะครับอียิปต์เกลือนะครับ <laughs> ก็บอกเพื่อนๆต่อเนื่องไปนี่เห็นไหมส่งส่งรายงานกันตลอดนะครับว่าเกลือไม่เกลือยังไงนะครับสุดท้ายก็ นะไปไม่ถึงฝั่งฝันครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นก็มาตามกันต่อที่กิเลนแล้วกันนะครับนะเพราะว่ามีเพื่อนๆก็ไต่กิเลนมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปตามกันที่กิเลนต่อว่าจะได้เรื่องได้ราวได้มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยฮิวไม่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวใกล้จะหมดรอบแล้วครับก็ไปวัดกับกิเลนอีกสักหน่อยแล้วกันเพราะฉะนั้นรับชมไปเพื่อความบันเทิงดีกว่าเพื่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันในตัวเกมครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเราอยู่ในรอบเล่นไปไปโอเคไม่เสียเวลาไปกันเลยครับไป เปิดมาอยู่หน้าเกมกิเลนครับเมื่อกี้ต้นคลิปลืมบอกฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเมื่อต้นคลิปลืมพูดถึงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ไปชมในตัวเกมกันเลยรัวๆกันไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้อยู่ที่เบ็ดเสียบสองนะครับเอาทุนมาพันห้ากันเพื่อนครับกับกิเลนในรอบนี้จัดกันไปก่อนที่เปิดแรกครับทุกคนครับนะลองดูเพราะว่าเมื่อกี้ไปอียิปต์กันมาอือหือ เรียกว่าส่งติงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่ะหนึ่ง spin หนึ่งคูณ สาม spin หนึ่งคูณลองดูแล้วกันครับมีโอกาสบ้างหมวย ฟรัมก็ไปดอกแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สำหรับคลิปอียิปต์ก่อนหน้านี้นะทุกคนนะก็ไปดูกันได้ที่ช่อง วี สอง นะทุกคนนะลงไว้ใน วี สอง ครับ นะไปดูความอัปยศได้ครับ <laughs> สรุปว่าเล่นไปเล่นมาเล่นตั้งนานเล่นเกือบยี่สิบนาทีขาดทุน เกือบร้อยนะครับ <laughs> อูบัส คูณสามไปเพื่อน โอ้ยฟรัมลูกเคไปคูณห้าไปเพื่อน เออถุงทองฟรัมก็ไปถุงเงินถุงทองถุงเท้าไปเออ ตัวคูณมาดีนะเจ๊แม่ลั่นลั่นกับปลายครับลูกสิบดอกนี่เก้าหนึ่งศูนย์ครับเปิดแรกเป็นกำไรไปแล้วนะครับคุณวายลึกๆอย่างนี้ไปถึงไหมไปไม่ถึงไอ้สัส โอเคกิเลนนะมาตามกันอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะหมดรอบแล้วทุกคนครับ มาดูว่ามีโอกาสบ้างไหมไม่ใช่ได้มาเปิดแรกอีกตามเคยฟรัมก็ไปคูณสิบห้า เป็นวายไปอย่างนี้ลึกๆไปสิบเต็มแผงโดเย็ดดิดโดนะครับสามสามแปดหกครับมีลึกๆต่อไปอีกนิดหน่อยนะอะไรครับเนี่ยมาถึงก็แตกกันเลยครับดูทรงแล้วได้เลิกครับแต่ว่า เอ่อ จะเลิกเร็วเลิกช้าอีกเรื่องหนึ่งครับ <laughs> สี่สอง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 จุดแปดศูนย์ครับ เจโด โคลามาส มา เดี๋ยว ได้ spin เพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ อยู่ที่คูณยี่สิบสามครับวายมาอย่างนี้ไม่เข้าส่งติงอะไรเลยครับ นะ ยังไงสิเพื่อนๆสอง free spin ครับ ทำไมเกมเริ่มหน่วงๆนะพอใกล้ๆหมดรอบนะรู้สึกหน่วงๆนะครับ โอ้มีสั่นด้วยมีสั่นด้วย รอบนี้มีสั่นด้วยนะฮะสั่นสู้หรือเปล่าดอกสุดท้ายยังไงเพื่อนๆฟัมเข้าไปลูกเคครับดอกนี้คูณยี่สิบห้าไปดี เกมนี้ได้ลายเยอะแต่ตัวมันเหมือนมันจ่ายน้อยจ่ายเบาเนาะได้ spin เพิ่มอีกหนึ่งว่ะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับทุกคนครับ มาสิครับ สุดท้ายยังไงเพื่อนจบช่วยๆมาเลยเพื่อนช่วยๆเพื่อน เยโน ไม่มานะครับโอเคเปิดแรก very good รูตรุดพังไปเลยนะครับสุดยอดต่อเนื่องกันไปแล้วกันครับเพื่อนครับนะรีบเล่นรีบจัดรีบจบเลยเพราะว่าจะหมดรอบ lucky รอบเที่ยงแล้วทุกคนครับไปเสียเวลากับอียิปต์ส้นตีนนั้นอยู่นะฮะ เกมเฮียอะไรก็ไม่รู้นะฮะ บ้าบอคอเราคอละคังนะฮะโอ้โหลูกเจ เหรียญมาดิเออสวยงาม ลูกเคอย่างนี้ฟรัมก็ไปครึ่งแผง เจโดอุ้ยวายมาอีกอู้เต็มแผงอู้เต็มแผงไหลนอกก็ดี ไหลนอกก็ดีไหลในก็โดน รู้เรื่องอย่างนี้รู้เรื่อง ต่อเนื่องไปครับต่อเนื่องกับเรื่องราวไปนะ มาดิเพื่อนรอบนี้ได้ scatter เท่าไร เท่าไร โอ้ไอสอง แต่ถามว่ารอบนี้จะแตกไหมผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ นะครับ เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ โอ้โหไม่ได้ตัวคูณนะครับได้แต่ spin ครับ นั่งตามอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า spin เพิ่มไปครับวายลึกไปหน่อยนะฮะไม่มีตัวเชื่อม เออสวยครับลูกคิวลูกคิวผักกาดนะฮะผักกาดหรือหยกวะเอาดีๆไม่ใช่ตลาดไม่น่าจะมีผักกาดนะเจ๊ สิบไปดอกนี้เออสิบถุงทองคิว spin เพิ่มอีกหนึ่งครับเพื่อนๆครับ เจโด ลูกเหรียญยังได้ต่อไปครับลูกเหรียญ เคมาแถวแรก เคด้วยไปแล้วครับไม่เข้านะไม่รู้เปิดนี้จะเหมือนเปิดแรกไหมครับถ้าเหมือนเปิดแรกนี่เฮฮาปาจิงโกะไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้เลิกสักทีครับเพื่อนๆครับไม่รู้จะไปต่อทำไม ก็มาเลยฟรัมก็ไปลูกเคไม่มีแถวสองนะครับอีกเจ็ด free spin ครับเพื่อนครับยังอยู่ที่คูณห้าครับคูณน้อยเกินนะครับ คูณแบบนี้มีแววแล้วกูอ่ะโอเคสิบก่อนชุดนี้สิบไปก่อนสิบเปิดเลิกเปิดยามลูกเคมาแถวสองไม่มาครับ ถามว่าแตกไหมเปิดนี้แบบไม่เลยแบบไม่เลยแบบไม่เลย มาดิเพื่อน ให้ยะ ให้ยะได้อีกหนึ่ง free spin ครับ โอ้ย กูนั่งเล่นจน ขาพับขาหนีบเปียกหมดแล้วเนี่ยไม่แตกเลยวะ นี่พูดจริงนะเนี่ยนั่งเกาอยู่เนี่ย เฮ้ยมาดิเพื่อนฟรัมก็ไปไม่มาวะ สามเปิดครับสามเปิดโกยเถิดโยมสาม free spin ครับดอกนี้อยู่ที่คูณแปดครับยังเบาๆอยู่เออลูกเหรียญไปฮะลูกเหรียญลูกเหรียญไปที่หนึ่งสองเก้าครับ หนึ่งสองเก้าครับโอ้ลูกเจลูกเคครับอย่างงี้สวยงามครับ โอ้ยก็ปิดตาดอกนี้ต้องปิดตาฟรึ้งอยู่ปิดตาเลียนแบบเฮียริสครับปิดตาทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> เออเอต่อเนื่องไปดิ ไม่น่าจะเกลือนะดอกนี้เรียบร้อยครับลูกเจครับผม ไลลาบาเด้ลาลาบาเด้บ่ไม่เลอะบ่ไม่เลอะบ่ไม่เลอะ เออ เหลืออีกสาม free spin ฮะเองมีโอกาสบ้างไหมเนี่ยไปดูกันละกันนะทุกคนเนี่ย นะครับฟรัมแม่ไม่ฟรัม ห้อยอะ โอเคสองเปิดสองเปิดมีกำไรครับเพื่อนครับเพราะฉะนั้นก็ ไปต่อดีไหมไปต่อดีไหม อ่ะถือว่าเบรกเกมสักครู่แล้วกันครับเรามาสองเปิดนะแล้วก็ต่อเนื่องกันไป เพราะว่ามัน เดี๋ยวลองให้อีกเปิดหนึ่งแล้วกันครับว่ามันยังแตกอยู่ไหมนะถ้าสามเปิดติดนี่คือเลิกได้หนีได้เลยนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวขอ combo สักชุดแล้วกันถ้าได้ combo สักชุดเดี๋ยวเข้า free spin ต่อนะเพื่อนนะเผลอๆถ้าลายดีๆเราเข้าฟรีโดยไม่ต้องซื้อให้อะ เฉยๆ อันนี้จำมาจากแรปเอกครับ ไปจำของชาวบ้านเขามาทั้งนั้นไม่เคยคิดเองอะไรได้เลยนะครับ มาดิเพื่อน มาเปิดนี้สักเปิดแล้วกันทุกคน นะครับสี่ scatter อีกแล้วนะครับไม่น่า work กูดูทรง เสียทรงหมดแล้วครับ ได้หนึ่งตัวคูณครับเป็นสองตัวคูณแล้วก็ที่เหลือเป็น spin ไปนะ เก้าคูณสอง สิบแปดฟรัมก็ไปถุงทองถุงเงิน อะไรเอ่ยไอ้เหี้ย จบที่ หกพัน กว่าไม่ยอมเลิกนะครับดูทรงแล้วกูเจ๊งดอกนี้อ้าอย่า มาดิเพี้ยนโอ้โห มาดิเพี้ยนเพี้ยนฟรัมก็ไปไม่มีอะไรโอ้ดูวายอยู่นะโอ้โหโยโยโย วายมานะแต่ไม่ไม่ไม่ลงล็อกมันนะมันมาตัวขั้นตัวนะทุกคนนะ อะไรกับเนี่ย พี จี เอาใจยากจริงๆครับสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับแข็งโป๊กกระโปกหมามากเลยนะ ฟรัมก็ไป ผักกาดนะครับผักกาดผักกาดมงคลครับ ผักกาดมงคล ชนมงไข่นะฮะแถวแรกไม่มีลูกเหรียญนะไม่งั้นก็เต็มแผงไปดีฟรัมเข้าไปว่ากูเจ๊งว่ะ น่าจะเจ๊งว่ะ เอ้ยเราต้องมีกำลังใจสิวะมันต้องมีปาฏิหาริย์แบบดอกสุดท้ายมาดิเพื่อน ปาฏิหาริย์เป็นสปินมาแทนนะครับไอ้สัส ถ้าถามว่าแตกไหมไม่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  ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์ โอ้โห จบดีฝ่านะอย่างนี้นะ โอเคคูณสิบห้านะครับแล้วก็ตอนที่ได้ หกพัน กว่าไม่เลิกนะทุนมา หนึ่งพันห้าร้อย ไม่เป็นไรได้มาประมาณนี้ครับดีกว่าไปเสียกับอียิปต์แบบรอบที่แล้วนะครับสำหรับคลิปอียิปต์ครับไปดูได้ในช่อง วี สอง นะ นะโอเคเพราะฉะนั้นขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้แล้วกันครับนะรับชมไว้เพื่อความบันเทิงไม่แนะนำเพื่อเล่นตามครับฝากเพื่อนนะฮะทุกคนนะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทุกช่องของผมด้วยนะครับเพื่อนครับเกมนี้ได้มาแล้วหมดรอบแล้วด้วยหมดรอบเที่ยงเดี๋ยวไปเตรียมตัวแจ้งรอบบ่ายสามให้เพื่อนๆนะก็ลากันไปก่อนแล้วกันเกมหน้าเกมเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน นะกิเลนทองซี่แหม่มึง บาย